วันนี้พามา ดูชมการตกปลาดุกนะครับโอ้โหเนี่ย ครับหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวไซส์ใหญ่นะครับ ขนาดเท่าแขนนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ข้างกันเลยนะครับ ปลาดุกเวลามันมานะครับมันจะมาคู่นะครับ นี่ผมก็เลยใส่ไว้ข้างกันเลยเพราะว่าผมได้ไปแล้วประมาณ 7-8 ตัวนะครับผมก็เลยมา เวลามันมานะพอตัวหนึ่งติดนะครับมันก็จะมาวนเวียนวนเวียนอยู่กับคู่มันนะครับผมก็เลยใส่ไว้ข้างกันเลยหนึ่งคัน สองคันนะครับ เดี๋ยวมารอชมนะครับผมจะขอปลดมันก่อนนะครับ โอ้นะครับสองตัวนะไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนกลัวหลุดนะครับปลาดุกมันหลุดง่ายด้วย อันนี้เอาขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับผมเอาขึ้นมาละ สองตัวนะครับ นี่นะครับ จริงๆผมได้ไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่า มันไม่มีคนถ่ายให้แล้วผมก็มัวแต่เพลินนะครับ ได้ปลาจนลืมนะครับลืมถ่ายนะครับ สองตัวติดกันเลยนะครับ ดูเบ็ดนะครับหนึ่งคันสองคันนะครับ ไซส์กำลังดีนะครับ ปลาดุกรุ่นนี้เยอะมากนะครับ เวลามันมามันจะมาคู่นะครับ ผมเอาเบ็ดปักไว้เดียวๆนะครับ พอตัวหนึ่งติดนะครับอีกตัวหนึ่งมันจะมาวนวนวนเวียน อยู่กับเพื่อนมันนะครับมันจะมา วนเวียนผมก็เลย จุดหนึ่งอะผมก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับใส่ไว้เป็นสองคันเลยนะครับก็โอเคนะครับ ได้สองตัวเลย มาดูอีกช็อตนะครับที่เดิมเลยนะครับเมื่อกี้เลย นี่นะครับพอผม ใส่เหยื่อใหม่นะครับตัวใหม่มาเลย เยอะจัดนะครับปลาดุก ไซส์ใหญ่นะเห็นไหมเห็นเงาไหมนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอามันขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนนะครับ โอเคนะครับเอาขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ไซส์กำลังงามนะครับ ครับประมาณเท่าแขนนะครับ โอเคนะข้อแขนนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เดินลับหลังไปไม่ถึง อีกหนึ่งคันนะครับกลับมานะครับกลับมากินเลยนะครับ เยอะจัดนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวรอชมตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูหนูนะครับ หนูเยอะมากนะครับ เป็นหนูนาหนูท้องขาวนี่นะครับ ผมเจอตัวใหญ่ 2-3 ตัวแล้วนะครับ นี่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  วิ่งไปแล้วไป นี่นี่นี่ไปโอ้โหโคตรใจดู ดูไปแล้วไปแล้ว ถ้ามีหนังสติ๊กนะครับ ไม่พลาดนะครับ ผมน่าจะได้เมนูย่างหนูนะครับพรุ่งนี้ นี่นะครับเห็นไหม ข้างในนะครับ นี่ ตรงไฟผม แต่ไม่รู้ในกล้องมันเห็นหรือเปล่านะครับ นี่มันยังหมอบอยู่เลย เนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้หนูตัวใหญ่นะ เสียดายมากครับ เนี่ย เบ็ด เดินมาหาเขียดนะครับ ก็มาเจอหนูนะครับ ซึ่งแถวนี้เยอะมากครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าของ ข้าวที่กำลังออกรวงครับ หนูผมว่ามันน่าจะกำลังเริ่มมันนะครับ ช่วงนี้นะครับ เยอะมากครับหนู ผมไม่ได้ถ่ายเฉยนะครับ ว่างๆเดี๋ยวจะมาทำคลิป เกี่ยวกับหนูเนาะ ช่วงนี้งดช้อนประกัดยาวๆไปเลยนะครับ ก็มาชม คลิปแบบ หาอยู่หากินนะครับ เยอะมากครับหนูเสียดายมาก เมนูหนูต้องมานะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ คงแบบเยอะจัดนะครับ ทั้งคนหาคน แต่ก็ ผมว่า คนหาน่าจะเยอะครับขนาดช่วงนี้นะครับ เบ็ดเต็มไปหมดเลยนะครับ ไปตรงไหนก็มีแต่เบ็ดนะครับแต่เราก็ หาแต่เบ็ดเราพอนะครับ เพราะว่า ผมเอามาแค่20 คันนะครับ พอกินนะครับ ปลาเยอะจัด แต่ส่วนมากมันเป็นปลาดุกนะครับ ไม่มีนะครับเขียดนะครับ ว่าจะมาจับเขียดไปใส่นะครับ ไม่มีสักตัวเลย แต่เสียดายหนูมากครับหนูตัวใหญ่มาก แต่มันไม่ไปไหนหรอกผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละ เป็นบริเวณของมันเลย เพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับมันยัง คงจะอยู่ริมฝั่งคลองนะครับ ยังไม่ออกไปไหนไกลนะครับ ถ้าเขาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไม่แน่ครับมันก็จะลงไปตามนาครับ นี่มีตัวนึงหนู ไปแล้ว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  อันนี้เป็นหนูท้องขาวหรือเปล่าน่าจะเป็นท้องขาวแต่ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใกล้เคียงกับหนูนาเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้หนูนานะครับ หนูพุกนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้รถผมนะครับ M slash ไปทุกที่นะครับ ที่มีผมนะครับ คู่หูนะครับดูโอ รู้ใจที่สุดครับ ปลาช่อนปลาดุก นะครับ ผมจะลองใส่ตรงนี้ไว้สักคันนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ทีแรกว่าจะเอาเหยื่อ เขียดนะครับใส่ ผมเห็นเขียดแล้ว ไม่รู้ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น เขียดเล็กมาก ทำเป็นไส้เดือนดีกว่านะครับ เอาโยนเบ็ดทิ้งเลย <laughs> เนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นเหยื่อเขียดนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีใส่ ไส้เดือนนะครับ ให้ร้อยไปตามตัวนะครับ ร้อยไปตามตัวเลย ให้เหมือนเย็บนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ให้มันเหมือนเย็บแล้วแค่พอดีตัวเบ็ดนะครับ ถ้าเราไปเกาะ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 อย่างเดียว โดยไม่ ร้อยตามตัวมันครับ บางคนอาจจะงงนะครับ เพราะผมไม่ได้สาธิต ตอนที่ผมเกี่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เคยทำนะครับ ก็อาจจะพอเข้าใจได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ปลากินนะครับ มันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ ส่วนมากจะได้ตัวนะครับ มันลุ้นนะครับ มันมืดๆนะครับ โอเคนะครับปลาดุกนะครับ ไซส์กำลังดีนะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ โอเค ผมขอปลดก่อนนะครับก่อนที่มันจะหลุดนะครับ นี่นะครับ ปลาดุกมันจะดึงไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่เหมือนปลาช่อนนะปลาช่อนนี่ดิ้นยิบหายแต่ว่ามันหลุดง่ายนะครับ โอเคนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับไซส์กำลังดีเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าผมว่า เยอะจัดแล้วนะครับวันนี้ปลาดุก เป็น10เลยนะครับ10กว่าตัวนะครับไซส์นี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับผม จะได้ใส่เหยื่อลงไปใหม่นะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ ปลาดุกเช่นเคยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเว้ย นี่นะครับมีแต่ไซส์นี้นะครับ เยอะจริงๆปลาดุก ผมมองเห็นเบ็ดมันขยับตั้งแต่ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้น ก็เลยเดินเดินมาเอานะครับ โอเคนะครับแต่ผมเอาขึ้นก่อนนะครับ ใหญ่ ใหญ่อยู่นะ ไซส์กำลังดีนะครับ เยอะมากนะครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอาตัวเก่ามาถ่ายใหม่นะครับ ปลาดุกล้วนๆนะครับในนี้ เห็นไหม เนี่ย เต็มถุงเนี่ยนะครับ ประมาณ 3-4 โลได้นะครับ น่าจะประมาณ3 โลแหละ เต็มแล้วครับ อันนี้อีกตัวนึง ผมยังขี้เกียจเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่า ขี้เกียจปลดนะครับ แต่ว่าชอบออกมาแบบนี้นะครับ สนุกดี มาชมที่เดิมนะครับ ตรงนี้ได้เยอะนะครับได้หลายตัวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่มันติดคู่นะครับ2ตัวแต่คราวนี้มาเดี่ยวนะครับ คู่น่าจะหมด โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนนะครับ ไซส์กำลังดีนะครับ ปลาดุกนะครับ ตามมาชมนะครับ ตัวที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ เยอะมากครับปลาดุก แต่ ผมอยากได้ปลาช่อนแล้วตอนนี้ <laughs> คือมันมีแต่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอย่างเดียวนะครับ โอ้โหนี่ครับ เยอะเดี๋ยวผมขอ เก็บก่อนนะครับ ผมจะได้ใส่ไว้ที่เดิมครับ ตัวนี้ จุดได้ครับ ได้ตรง ที่มันติดคู่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ใส่เอาไว้คู่นะครับ แต่ครั้งนี้ติดตัวเดียวนะครับ มันไม่ได้เกาะที่ปากนะครับ เกาะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เอาผมนึกว่าเกาะปากนะครับ ไม่ใช่นะครับเฮ้ยแปลกนะครับ นานๆเจอนะครับแบบนี้ ผมไม่ได้เกาะเองนะครับ ผมก็ยัง ว่าอยู่ นะครับ แต่มันอยู่นะครับ อยู่เลยนะครับ น่าจะ เฉียว โฉบเหยื่อไปไปมาไปมานะครับ มันก็เลยเกาะนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ต่อจากตัวเมื่อกี้นะครับ พอดีเมื่อตัวเมื่อกี้ผมกำลังเก็บนะครับ ตัวนี้ก็มาติดต่อเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับนี่นะครับ เหยื่อเหลือขนาดนี้นะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ กินดีมาก เนี่ยผมยัง ปลดติดผมกำลังจะเอาอีกคันหนึ่งไปปักไว้คืนนะครับไอ้คันที่คู่กันนะครับ ติดตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ เยอะจัดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนหมดแล้วก็ไปทำอะไรน่าจะเป็น ปลาแดดเดียวนะครับปลาดุกนะครับ น่าจะอยู่ได้นานนะครับ มาชมอีกตัวนะครับ น่าจะเป็นปลาดุกครับ ดิ้นไม่แรงนะครับ โอเคนะปลาดุกเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไว้คู่นะครับ มี2ตัวเลือกนะครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับ หมายปลาช่อนนะครับ ใส่เขียด ส่วนตัวนี้เป็นปลาดุกนะครับ ผมใส่ไส้เดือนไว้นะครับ ก็ตอนนี้ ค่อนข้าง นิ่งนอนใจนะครับ กะว่ามันจะไม่หลุดนะครับ ดึงได้เลย เพราะว่าถ้าหลุดก็ไม่เสียดายนะครับ เพราะมัน เริ่มเยอะนะครับ นี่นะครับ ไซส์กำลังดีนะครับปลาดุกนานะครับ แต่ ตอนนี้มันอยู่ในนาเลย <laughs> ฝั่งนี้มันเป็นนานะครับ ไม่ใช่ในคลองครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ หนึ่งผลงานนะครับ ยามเช้า นี่เป็นรอบเช้านะครับมาเก็บเบ็ด กระดุกกระดุกกระดิก ไม่ได้สู้เบือนมัน เอาขี้ใส่
อืม
จะมีสวยอยู่ ถ้าแล้วมันเกาะข้างนอกวะ เห็นไหม
อืม
ว่าที่มันต้องเกาะข้างในใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ปลาดุกมันชอบมาหมุน ชอบมาซูนเล่น บางทีมันไม่กินแล้วมันโฉบไปโฉบมา เมื่อวานรู้ไหมได้ตรงไหน
ตรงไหน
ที่เกาะตรง
ใช่เหรอ
ก็ไม่ได้เกาะปากอะตัวใหญ่ ปลาอะไรมาลุ้นกัน ปลาดุก จุกอุย หนึ่งแต้มนะครับ ไซส์กำลังดี มีเพื่อนไหม ดึงเลยเด็ก แบบไม่กลัวรุดอ่ะ
แบบไม่กลัวทิ่มตาคนถืออยู่อ่ะ
เออ
ดึงอย่างเดียว
ไซส์กำลังดีนะครับ ปลาดุกกระดุกกระดิก เห็นไหมถ่ายชัดๆสิ
ยกขึ้นสิ
หนึ่งแต้ม
อืม
มาใกล้ๆเลย
หน้าเหมือนปลาดุกเลยอ่ะ
ประมาณ3 ขีดนะ ใส่
ฮะ
3-4 ขีด กะเอานะหม่วงนี่เลย กะเอาเลยนะครับ
เอาไม่ปิดถุงก่อนเรา
เดี๋ยวจิ้งหรีดใส่ หายากมาก ตรงไหนว่าคลิปยังดีนี่หนึ่งอีกหนึ่งแต้มนะครับ อาจจะเป็น2 แต้มหรือเปล่า แต้มเดียว ของนี้ไม่สุด ลบนะ ถอยออกห่าง ไซส์เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันนี้ บอกแล้วมันเยอะจัดปลาดุกรุ่นนี้ ไม่มีไส้เดือนมา ไม่ได้ถือติดมาด้วย ดูชัดๆสิ ไซส์กำลังสวย วันนี้เราจะทำเมนูอะไร ผัดเผ็ดปลาดุกเนาะ ปลาดุกต้มหม้อปลาร้า ปลาดุกแดดเดียว อ๋อ ห่อหมกปลาดุก มีหลายเมนู โอเคนะครับคราว ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีปลาช่อนนะครับ ผมจะเดินดูอีกหน่อยหนึ่งถ้ามันติดปลาช่อนผมจะถ่ายนะครับ ถ้า ไม่มีก็คือ จะปิดคลิปที่ตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ เพราะว่าค่อนข้างดึกมากแล้วนะครับ ผมก็อยากกลับบ้านแล้ว ดึงแบบไม่กลัวหลุดนะครับ เพราะว่าหลุดผมก็ไม่เสียดายแล้วนะครับ ปลามันเยอะนะครับ ตัวนี้ตัวไม่ค่อยสวยนะครับ ตัวถลอก เดี๋ยวยกไปแบบนี้เลย ยกแบบไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ไม่เสียดายนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบไม่เห็นคุณค่าแล้ว คือมันเริ่มเยอะไง เดี๋ยวถ้าผมเดินไปดูถ้ามันไม่มีปลาช่อนติดนะครับ ก็จะปิดคลิปที่ตัวนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม ก็ รอดูปลาช่อนนะครับ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปผมอาจจะไม่สวยนะครับ อาจจะดูแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่า ก็พยายามทำอยู่นะครับ พยายามทำให้มัน พอเข้าใจนะครับผมไม่ถึงกับดีมาก ให้ทุกคนที่เข้ามาดูได้เนื้อหาสาระนะครับผม ก็ เห็นความ เป็นอยู่นะครับ การหาอยู่หากินนะครับผมโอเคนะครับผม